สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำนึ่งไก่กินแบบว่าง่ายๆเลยจ้า ที่จริงก็อยากจะนึ่งไก่เป็นตัวนะคะ แต่ว่าเปิดดูในตู้เย็นแล้วมีแค่แบบว่าสะโพกไก่เนาะ เราก็เลยใส่แค่นี้จ้า มาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่า ใส่เม็ดผักชีพริกไทยลงไปนะคะ โขลกให้ละเอียดก่อนจ้า เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่พวกตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้วมันจะไม่ละเอียดเนาะ จังหวะนี้ต้องค่อยๆตำนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอามือบังไว้นะคะ ส่วนเราลืมจ้ะ <laughs> โขลกสองอย่างนี้ให้ละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปตามหลังเพื่อที่จะให้เขาละเอียดกว่านี้ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปจ้า ใบมะกรูดด้วยนะ ใส่ลงไปเลย ลืมด้วย <laughs> ลืมกระเทียมจ้ะ กระเทียมนี่ก็ออกรากแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆตำหรือว่าโขลกเขาให้พอหยาบๆนะคะ ใครไม่สะดวกวิธีนี้ก็สามารถเอาไปปั่นได้นะคะ แต่สำหรับเราเราว่าถ้าตำแล้วว่ามันจะหอมกว่าเนาะ ก็เลือกวิธีที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ ส่วนไก่วันนี้นะคะ เราใช้เป็นสะโพกไก่ค่ะ เราก็เอาไปสับๆเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเอามาปรุง ใส่เครื่องสมุนไพรที่เราโขลกไว้ก่อนหน้านี้ลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยจ้า ใส่ลงไปก็ไม่ได้กะนะคะ ก็เอาตามความรู้สึกเลยจ้า เหยาะๆลงไปเนาะ ตามด้วยอันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปสักหน่อยนึง ซอสปรุงรสจ้า จะได้นัวๆจ้า <laughs> แล้วก็นี่นะคะ ซีอิ๊วดำหวานจ้า ถ้าใครไม่มีก็สามารถใส่น้ำตาลแทนได้ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปช้อนชาหนึ่งจ้า ตามด้วยผงปรุงรสไก่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็คนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า ถ้าใครมีถุงมือนะคะ ก็ใช้มือขยำได้เลยค่ะ แต่ว่าถุงมือเราหมดจ้า แล้วก็แบบไม่ได้อยากจะใช้มือเปล่าขยำ เพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นมันติดมือเนาะ ก็เลยใช้เป็นทัพพีค่ะ คนๆคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันจ้า ถ้าหมักไว้ก่อนยิ่งจะอร่อยนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเวลานะ เราก็จะแค่นี้แหละ แล้วก็จะเอาไปนึ่งจ้ะ พยายามคนๆให้เขาแบบเข้ากันให้ทั่วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นมันจะเค็มเป็นหย่อมๆอะเนาะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ตั้งน้ำไว้รอเรียบร้อยแล้ว ส่วนน้ำนี่ก็เดือดปุดๆเลยจ้า เราไม่มีซึ้งนะคะ เราก็จะใช้แบบนี้แหละ นี่ แล้วก็ปิดฝาจ้า รอประมาณสัก 30 นาทีนะ ก็จะได้กินแล้วจ้า เวลาผ่านไปเหมือนโกหก เสร็จแล้วจ้า นึ่งไก่ของเราก็จะมีหน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะ น้ำซุปไก่คือนัวมากจ้า เพราะว่ามันผสมกับพวกเครื่องปรุงเนาะ แบบกินกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยจ้า เราก็ไปทำน้ำพริกผงนะคะ น้ำจิ้มพริกผงลงมาด้วยนะ ปะ ไปกินกันดีกว่า